คนหนึ่งนั่งอยู่ริมทางผมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวลีสิย่างไปอยู่พุ้นเนาะ เดี๋ยวบ่าวลีสิเอาขนมกับน้ำไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งขอทานบ่หรือ พี่น้อง ครับ ขนมกับน้ำ ครับผม ใช่ ครับ สู้ๆ ครับ <laughs> นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งอยู่พุ้นเนาะ บ่าวลีสิเข้าไปหาเพิ่น ใช่ น้ำเย็นๆ ครับ ลุงอยู่อย่างนี้มานานหรือยังครับ
ผมตั้งแต่ปีน้ำท่วมอะ ที่ผมเก็บของเก่า
กี่ปีแล้วเนี่ย ปีนี้ปี
ปี 64 ตั้งแต่ปี 54
ปี 54 ปีนี้ 64 มันก็ 10 ปีแล้วเหรอครับ ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วเวลานอนเวลาอะไรเหรอครับ นอนก็นอนไปอย่างนี้เหรอครับ หรือ
นอนไปเรื่อยๆ อย่างนี้
นอนไปเรื่อยๆ อ๋อ
เวลาอาบน้ำก็ไปอาบน้ำบึง เพราะที่พักมันอยู่ที่ริมบึง
บึงตรงไหนทั้ง
บึงใหญ่เนี่ย ซอยประปาก็ไปได้
อ๋อ ครับ
สามจะสุดซอย ซอยประปาก็ไปเลี้ยวเป็นต้นไทรใหญ่
แล้วมีข้าวน้ำมีกินทุกวันไหมครับ มีคนให้บ่อยไหมครับ
ครับ ก็มี ก็เขาให้มา
อันนี้ก็คนให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คนให้มา อ๋อ แล้วเคยมีอดอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีอดครับ
ก็คือมีกินทุกวัน
มีกินทุกวัน แต่ไอ้เงินมันก็ได้แค่วันละ 100 กว่าบาท
ก็คือขายนี่ใช่ไหมครับ ขายของเก่านี่เนาะ
แต่ ใส่กระติกไว้กินน้ำเย็นเพราะว่า มันร้อนต้องกินน้ำเย็น
อ๋อคนให้ทุกวันไหมครับ คนให้
และข้าวมีให้ทุกวัน
มีให้ทุกวันอ๋อครับ
ถ้าไม่มีใครให้อย่างเงี้ย เราก็ ไปขอแม่ค้าเขา
ไปขอใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแต่ไปขอเขาก็ให้เนาะ
ให้ครับ
อ๋อ ครับครับแล้วไม่เคยมีกินข้าวกี่มื้อครับวันหนึ่ง
สองมื้อครับตอนเช้า
กินแค่สองมื้อ
เที่ยงจะไม่กินเลยมีแต่นอน
อ๋อจะเที่ยงจะนอน
<laughs>
อ๋อแล้ว
ไม่มีเวลาลุกขึ้นมากินเลย
ก็คือกินแค่เช้ากับเย็น
เช้าก็เย็น
อ๋อครับ
พอเช้ากินเสร็จก็นอนตื่นขึ้นมาก็เย็น ก็กินข้าว ก็อาบน้ำแล้วเข็นรถออก
แล้วไปหาเก็บตอนไหนครับเนี่ยพวกนี้
นี่ครับเก็บตอน4 โมงเย็นครับ
ตอน4 โมง อ๋อเก็บกลางคืนเหรอครับ
เก็บ4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มเดี๋ยวนะ5 ทุ่มเขาก็มาเทถังหมดแล้ว เราก็ไม่มีที่เก็บแล้ว
อ๋อพวกเทศบาลเขาจะมาเก็บเนาะ
เขาจะมาเทถังไง
ครับ อ๋อครับครับ
เราก็ไม่มีที่เก็บแล้ว เราก็ต้องนอน
เราก็ต้องนอนออก
นอนอยู่แถวนี้แหละแถวนี้
นอน
แล้วพอสว่างเขาก็เข็นรถไปขายของ8 โมงเช้า
ไปขายที่ไหนครับข้างใน
ที่ซอย19ครับเรียนสอบ
โลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้เขาซื้อเดี๋ยวนี้
มันแยกหลายอย่าง ถ้าเป็น
ถ้าเป็นขวดพลาสติก
ขวดพลาสติก โลขวดพลาสติกเนี่ยขวดเนี้ย กิโลละ9 บาท
ขวดพลาสติกเนี่ยนะครับโลละ9 บาท
เนี่ยโลละ9 บาท
อ๋ออันนี้โลละ9 บาท อ๋อวันหนึ่งลุงได้กี่โล
2 โล 3 โลก็ไม่ได้
วันละ2-3 โล ก็กี่บาทละ3 4 3
ก็40 50
40-50 บาทเนาะต่อวันหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่แล้วก็มันมีขวดเหล้าด้วยไง
อ๋อมันมีหลายอย่างเนาะเป็นพวกกระดาษนี่เท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่
กระดาษโลละ6 บาทครับ
ตลาดกระดาษโลละ6 บาทอ๋อแล้วแต่เป็นพวกเอ็มร้อยนะครับขวดเอ็มร้อย
ขวดเอ็มร้อยโลละบาท ขวดเหล้าขวดเอ็มร้อยโลละบาท
โลละบาท
แต่ถ้าเป็นเบียร์ ลีโอเป็นเบียร์ช้างอย่างเงี้ย ก็จะใส่ลังถ้าเราไปชั่งกิโลก็โลละบาทแต่ถ้าเราใส่ลังนะลีโอจะได้13 บาทช้างจะได้14 บาท
อ๋อ
แต่เราต้องซื้อลังใบละ2 บาท
ครับครับ
แก้วน้ำอย่างนี้ก็ขายได้แก้วน้ำกิโลละ8
แก้วน้ำเนี่ยเหรอครับ
ครับ
แก้วน้ำที่เขากินอันนี้ก็ขายได้
ขายได้
อ๋อ
มันก็ไปกับพวกขวดแชมพูพวกอะไรเนี่ยสีไง
อ๋อ ก็อยู่อย่างนี้มา10 ปีแล้ว
<laughs>
อยู่ตัวคนเดียวเหรอครับ
ตัวคนเดียวครับลูกเมียไม่มี
อ๋อแล้วโทษนะครับเคยมีครอบครัวไหมครับหรืออยู่คนเดียวมาอย่างนี้ตลอด
เมื่อก่อนเคยมีครับเมื่อตอน18 ปีเคยมีตอนนี้58 ปีแล้ว
ตอนนี้ลุง58 ปีแล้วอ๋อ
เคยมีแต่อายุ18 ปีเลยเข็ดเลยได้ลูกด้วยกันหนึ่งคน
อ๋อแล้วก็เลิกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็เอาลูกไปอยู่ด้วยเขาอยู่อำเภอกระนวนขอนแก่น
อ๋อ
ไปตามเขาไม่กลับมา เขาบอกถ้าเลิกกินเหล้าแล้วเขาจะกลับมาโอ้ เข้าให้ฉันเลิกกินเหล้าเขามาชวนทะเลาะกัน
<laughs> เออ ลุงชื่ออะไรนะครับบอกผมได้ไหม
ชื่อดาวครับ
ลุงดาวใช่ไหม
ไม่กลับผมพ่อก็ไม่ไปผมอยากจะอยู่อย่างนี้
คืออยู่ไปอย่างนี้สบายใจกว่า
เออ
ครับ โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมก็ยังไงก็สู้ๆนะครับลุงสู้ๆครับ